แล้วครับสวัสดีครับอยู่กับผม KTB GAMER นะครับและนี่ก็คือเกม Dino Crisis2 มาเล่นเป็นเลจิน่าแล้วไปเลย เลจิน่าดีอย่างมีประตู มีนี่ไง นางมีซอสเบสที่สามารถปลดล็อกประตูได้ ซึ่งถามกูจะไปทางนี้ไหม ไม่กูเปิดไว้เฉย จริงๆไปอีกทางก็ได้นะทางจะง่ายกว่า แต่ไปทางนี้ดีกว่า โอเคมา ต้องไปช่วยเมื่อกี้แล้วก็เอากุญแจไปเปิดห้องเฮียอะไรก็ไม่รู้ไปเลย แรปเตอร์กระโดดมาหลบขวาไอ้เฮียเรียบร้อยโดนจนได้ แรปเตอร์พวกนี้โหดด้วยไปก่อนเสียเวลา ไปเร็วเลจิน่าไปเร็วลุกเร็ววิ่งลุกแล้ววิ่งเร็วเจ๊ ชักช้าวิ่งไปเร็วปล่อยแม่งเหอะ เฮียแรปเตอร์แม่งตายยากด้วยนะอยู่กับเลจิน่าเงี้ยตายยาก ปืนนางเบา เฮียพยายามกูแล้ว สัตว์ ตกเลือดเลยเห็นไหมเนี่ยแรปเตอร์ของควย มาแล้วมึง โอเคไปก่อน ช่างแม่งมันปล่อยแม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย ล้มแบบล้มแล้วไปฟันแล้วล้มฟันให้ล้มแล้วไปเลย เข้าประตูไป โอเคเรียบร้อย รอดแล้ว เราก็ต้องไปจุกทีเล็กอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยชิบหายไม่ได้เลยทางนี้มีแก๊ส ต้องไปอีกทาง ไม่รอดวะ ต้องใช้ปืนไฟทำเมื่อกี้โอเคไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้มา โอเค นี่ไง ประตูหน้า ปึ๊บ จะแบ่งตัดเป็นแบบ EP ละ20 นาทีไป เพื่อเล่นให้ดู ว่าเป็นอะไรยังไง การปีนบันไดไงยังไงต่อ เฮ้ยเชี่ยรถตกมาทับ หลบทัน นั่นไงไอ้เหี้ย คาโน่ใช่ไหมนั่นไงกลัวละคาโน่ ไอ้เหี้ย ช่างนี้แม่งปีนบันไดก็ไปเลยเราวิ่งเลยสัตว์เอาคุณจะวิ่งมาทางที่ไหนทางนี้ไปทางนู้นโอ้ยหลังจนได้เลย ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปเร็วเลจิน่าปีนบันไดขึ้นไป ไปช่างนี้แม่งมันไปเลย ปีนบันไดแล้ววิ่งไปอย่าเสียเวลาแม่งปล่อยแม่งไป เราเน้นจุ๊กเดี๋ยวไม่ต้องเน้นสู้กับมันโอเคเรียบร้อย มันตายยากอะไรง่ายสู้มันไม่คุ้มหรอกตอนนี้ยังของไม่ฟูอะ raptor อีกแล้วไอ้เหี้ยตัวเขียวซะด้วยพวกมึงเคลียร์ต้องเคลียร์พวกกี้เนี่ยต้องเคลียร์ มาเพิ่ม สัตว์ เชี่ยมาสามเลยคันนี้ นาหีมาก เชี่ยเอาอีกแล้วกูตกเลือดอีกแล้วดูท่า ไปเลยด่วนๆไปเลย รอไต่ไข่ raptor แล้วลงไปเลย เชี่ยกูมาผิดทางปะวะ ชิบหายหลัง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 เลยที่หน้าหลัง ไปเลยไปเลยด่วนๆไปเลย เชี่ยสะพานขาดกูลืมทางนี้ไม่ได้ หา โอ้ยเหี้ยยุงอีกยุงอีกมึง ยุงอีก โอ้ยยุงเหี้ย พวกยุงเหี้ยนี่โอ้ย โอ้โหขย้ำกูอีกแล้ว เปิดประตูไปก่อนโอเค ไอ้เหี้ย2 คอมโบ 2,800 เอง ได้น้อยวะ เหี้ยยุงเหี้ยตามมาไม่เลิก ช็อตแม่งเลย เหี้ยแม่งไหนหนาวยุง ช็อตเลยรำคาญ จริงไม่ควรมาทางนี้เนี่ยกูควรไปอีกทางหนึ่งไอ้เหี้ย เชี่ยยุงมาจากไหนตั้งนานเนี่ยสัตว์ เนี่ยมันเอาอีกแล้วเชี่ยขยันมาซะด้วยนะ มาจากไหนวะเนี่ยพวกมึงเนี่ย ช็อตยุงไอ้เหี้ยไม้ตียุงแล้วดาบเลเซอร์กู ไม้ตียุง ซื้อของอะไรเหี้ยเสียของไปเยอะมาก ยาช่างแม่งก่อน เติมกระสุน ปืนพกเหี้ยไม่รู้บรรจุได้200 นัดเลย ยิงแบบมันต้อง reload มึง save ไปก่อน กันตายเหี้ยกันพลาด ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ทางนี้นะ มาผิดทางแล้วสินะกู หลงอีกแล้ว กูหลงทางอีกแล้ว มันไม่ใช่ทางนี้ เปิดแมปแบบ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยจะล่วงแล้วมึง อีนางหนูโดนเพื่อนทิ้ง มึงเป็นใครกันแน่ไอ้เหี้ย คุยกันมาเลยเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวจะไม่ผิดกูเปิดแบบแป๊บนึงนะ เหมือนกูจะมาผิดทาง เออใช่กูว่ากูมาผิดทาง กูต้องไปเข้าประตูนู้นไอ้เหี้ยกูวิ่งมาสักไกลเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรมันมีทางเชื่อมอยู่ แต่ทางเชื่อมมันต้องผ่านนั่นดีกว่า โอ้โหวิ่งกลับไปยาวเลยเนี่ย โอเควิ่งกลับเลยกู เพื่อมาเปิด cutscene เหี้ยนี่นะฮะ ใช้เวลามาก โอเควิ่งกลับ ต้องไปสู้คาโน่ผ่านคาโน่อีกเหี้ยวิ่งยาวเลยกู จริงๆทางนี้ยังไม่ควรมาเอาดิ เอาแบบยังไงแม่งค่อนข้างเสียเวลาง่ายๆทางเหี้ยเนี่ย ไปวิ่งไปคาโน่ช่างหีแม่มึง มันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้ว ลงไป วิ่งไปเข้าประตูไปเลยเหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกมึงเดี๋ยวรอบหน้ากูมาหา ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหมึงงับกูอีกแล้วคุยเหอะ อย่าวิ่งติดอย่างเงี้ยตลอดเลยโดนตลอดถ้าวิ่งติดอย่างเงี้ยนะ ไอ้เหี้ย ไม่น่าเลยสัตว์วิ่งผิดทางรู้เรื่อง โอ้ยเหี้ยเอ้ย หายวิ่งกลับไป ไอ้เหี้ยติด ไว้เกือบเสียจังหวะไอ้เหี้ยโดนจนได้กูว่าแล้ว ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดด้วยนะสีเขียวเงี้ย โอ้ยเหี้ย ยา นั่นไงได้ใช้ยาแล้ว จังหีแม่งกูไม่คิดจะยิง กูยิงรอบหน้าเดี๋ยวพวกมึงอึดขึ้นกว่าเดิมไปเลยดีกว่า พวกแรปเตอร์มันน่ารำคาญมากกันตรงเนี้ย ศพมีอะไรมั่งเอกสาร เกี่ยวกับคาโน่ไอ้เหี้ยโอเค ไป กลับออกไป โอเคเสียเวลามามากพอละไปดีกว่า เราต้องมาประตูทางนี้ ก็จะไม่ผิดประตูมันอยู่ไหนวะ นี่ไงโอเคเจอละ ต้องวิ่งอ้อมโลกเลยเหี้ย เปิดแมปสำรวจแป๊บนึงนะโอเควิ่งปุ๊บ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 ตรงเรื่อยๆตรงเรื่อยๆแล้วก็ไปเลยโอเคเข้าใจละ เอ้ยมาได้ไม่ได้ดิเหี้ยมันมีนี่ติดเอาแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ถ้าทางนี้มีหญ้า เปิดแมปแป๊บนึงนะ หลงแล้วล่ะ เดี๋ยวมันบังคับกูซื้อปืนนั่นเหรอ เอาดี มึงบังคับกูซื้อปืนไฟนะ ชัดเจนละไม่ใช่มึงบังคับกูซื้อปืนไฟ เพราะว่าไอ้ทางที่ผ่านไปไม่ได้เมื่อกี้มันทางนั้น ไงมีดอกไม้พิษอยู่ต้องใช้ปืนไฟฆ่ามันนะ กลับที่เรือก่อน จะไม่ผิดมันมีนั่นให้ซื้ออยู่ มาซื้อของกันนะนี่ไง เชี่ยปืนไฟเท่าไหร่วะเนี่ย ปืนไฟราคาเท่าไหร่วะ 8,000 โอเคต้องซื้อแล้วล่ะเราต้องใช้ save มา save ไว้ก่อน ปึ๊บ เหี้ยสไตล์กูวิ่งยาวกูบอกเลยไป กลับไปทางเดิม เจอ raptor หน้าหีเหมือนเดิมอีก ต้องไอ้เหี้ยนั่นมาตัดหญ้าก่อนไอ้เหี้ยถึงจะไปได้โอเค สรุปคือกูต้องวิ่งมาซื้อปืนไฟนั่นแหละ บางตัวจุกได้จุกได้จุกเลยอย่าไปเสียเวลายิงแม่งปล่อยแม่งไป raptor ข้างหน้า3ตัว1 2หนีไอ้เหี้ยหลังโอ้ยเรียบร้อยโดนจนได้ ไปเร็วเลยจีน่าลุกเร็วลุกแล้วไปเร็วเอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยจะไปยืนตีกันมันทำไมหาแล้ววะ ข่วย ไปเลยไปเลยขึ้นบันไดไอสัตว์เอ้ยเหี้ย เสียเวลาพวกมึงมาก สุดยอดเลย raptor หกข่วย มีอีกแม่งไม่จบ นั่นไงกระเด็นเลยเลยจีน่ากู ยิงแม่งไอ้เหี้ยตัวเนี้ยหมั่นไส้ ไอ้เหี้ยตายยากซะด้วยนะพวกมึงเนี่ย ชิบหาย อึดอีเหี้ยอะไรไปแดกเหี้ยอะไรมาอึดชิบหาย เนี่ยพอมันตัวมันสีเขียวเงี้ยแม่งอึดชิบหายเลยพวกเหี้ยเนี่ย ไปเลยเสียเวลา ถ้ายิงติดไฟดูได้ยิงมันยิงได้ปะวะ ไม่ได้โอเคคือสรุปเลยต้องเผาอย่างเดียว สรุปเลยคือต้องเผาอย่างเดียว โอเคมาปืนไฟมา โอเคเผาแล้ว2ต้น อีกต้นหนึ่ง เผา ปึ๊บ นี่เผาไว้ก่อนอนาคตได้มาแน่ไป โดนทีเดียวตายนะ game over เลยรู้เรื่องเลยอันเนี้ย ไป เผาแม่งทุกต้นนะกูบอกเลยนะ เหี้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ดูเลือดดูเลือดหายไปครึ่งหลอดดู ดูแล้วกัน ใช้ยาเลยฮะ อันตรายพวกเนี้ยสเปิร์มพวกนี้นี่อันตรายมาก เนี่ยตัวสุดท้ายเผาเลยโอเคไปทางสะดวก เผาเลยเผาทุกต้นอันตราย โดนทีเนี่ยหายไปครึ่งหลอดเลยพวกเนี้ย ช่อใหญ่เลยมึงเอ้ย มาเป็นช่อเลย เผาโอเคไป อันล็อกแล้วก็ไปเปิดประตู ถือของหน่อย ปืนคู่ 12,000ยังไม่ซื้อ ยาช่างแม่งก่อนยังไม่ต้องซื้อเติมกระสุนก่อน ของเสริมยังไม่ขายเดี๋ยวนะ อันนี้ปืนตะปู MP5 คู่ 12,000 16,000โอเคบริหารไว้ก่อนยังไม่ต้องซื้อ ไป ยาไม่ได้เก็บเก็บแม่งเลย ให้เลกีต้าเก็บไป นี่ ใครยิงอะไรมาวะ ตัดทิ้งหมด ปล่อยแม่ง เยอะสามเขาอยู่ข้างหลังมึง ไอ้เหี้ยในตัวปัญหาเลย เหี้ยทีเล็กไม่อยู่แล้วแต่นกเหี้ยนี่อยู่นกเหี้ยนี่แหละน่ารำคาญมากที่สุดแล้ว เผาแม่งไอสัตว์นกเหี้ย ไอ้นกเหี้ย พวกมึงเนี่ยน่ารำคาญสุดแล้วไอสัตว์ ไปห้องข้างหน้าไอสัตว์หลังนั่นไง แมงโฉมงี้น่ารำคาญน่ารำคาญไอ้นกเหี้ยนี่ เอาประตูไปเรียบร้อย โอเคยังไงได้คีย์การ์ดได้กุญแจแล้วเก็บขี้ขึ้นมา คุยกับนี่นักหน่อย ต้องหาคีย์การ์ดมาเปิดประตู ซึ่งกูต้องไปแฮกประตูก่อนแล้วก็ช่วยยี่นี่ออกมาไป วิ่งมาออกซ้าย ตรงไปนกเหี้ยนี่น่ารำคาญรีบวิ่งเลย โอเคเข้าประตูไปแล้วไปแฮกระบบก่อน เฮียแรปเตอร์น่ารำคาญไอสัตว์เผาแม่งเลยพวกเฮีย ไปด่วนๆเลยไป ปึ๊บก่อนที่ใช้มีดเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นปืนเดิมก่อน เราจะใช้ปืนนี้ใช้มีดไม่ได้โอเค ฟันไปเปิดประตู อ่านเอกสารมา โอเค เอ้คีย์การ์ดอยู่ไหนวะลืม นี่ไงเอาตัวนี้ สีอะไรวะกูลืมชิบหายละ เชี่ยแล้วลืมดูด้วยสีอะไร สีเหี้ยอะไรวะ ใบสีสุขวัญ key item keypad นี่สีเขียวใช่ไหมกลัวสีแดงสีแดง สีแดง ต้องเลือกสี color red สีแดงเลย หยิบหายหยิบผิดนะวิ่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยรู้เรื่อง หยิบหายแล้วลืมดูสีด้วยเมื่อกี้ เราต้องเดาแล้วว่าจะถูกหรือเปล่า ไม่ใช่สีแดงก็วิ่งกลับมาเอาใหม่ไม่แดงก็เหลืองอะจะไม่ผิดอะ เนี่ยเดี๋ยวเจอโนเกียอีกน่ารำคาญ วิ่งมาออกขวาไปเลย นี่ไงสัตว์โฉบไปกันเนี่ยน่ารำคาญชิบหาย เนี่ยแล้วมันจับกูอย่างนี้ได้ด้วยประเด็นน่ะแต่อีเลเจน่ามันไม่ลุกอ่ะ เหี้ย น่ารำคาญ น่ารำคาญมากนกเหี้ย คีย์แพดสีอะไร อย่าบอกนะสีน้ำเงิน พอดี ไอ้สีแดงถูกวะ ไม่ถูก ไอสัตว์สีน้ำเงิน ชัดเลย แม่งไม่ใช่ทั้งสองสีที่กูคิดมาเลย โอ้เสียเวลาแป๊บนึง หยุดก่อน โอเคสรุปต้องหยิบกุญแจสีน้ำเงินมา หยิบหายวิ่งจะไกลไกลเหี้ยๆเลยอะดิ ปึ๊บ ไป เกมนี้ด้วยความที่ว่าเราหลกเลยแล้วก็นั้นเด็กหายช้ามาก เจอไอ้นกเหี้ยเด็กชิบหายน่ารำคาญ ไอ้เทเลดอนเนี่ย ยอดเลย เอาเหี้ยวิ่งเลยอีกโอ้ยสุดยอดเลย โอ้ยกูยิงแม่งไอ้สัตว์เหี้ย เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยมันเฉียวอีกแล้วนะดูดิ หน้าหียิบหายเลยนกเหี้ยเนี่ย ไปเข้าประตูไป ผมหวังว่าคราวนี้คงหยิบถูกดอกนะ สีน้ำเงินนะมึงนะ Blue color โอเคหยิบถูกแน่นอนคราวนี้ เสียบกุญแจไปเลย key item คี เอาไกลเกินไปอีกโอ้ย ปวดหัวแม่ง item key item use ใช้ได้สักทีเรียบร้อย เสร็จเปิดประตูแล้วมึง
Nice to see you too. You over here. I found a young female survivor. But she wasn't good. I locked her up in the control ship. I'll take her back to the ship. You go on ahead.
อืม
Oh, just try relax. What is wrong with you? You're a survivor, right? Please, I'm here to help. What's your name? Where are the others? Where's your family?
Jada, you better come and see this.
Who trashed the place?
All the dinosaurs. Someone must have gone in here and destroyed all the computers.
The activator for the gate is broken too. We can't get back to our own time.
Must have been those people with the aliens.
They also damaged the energy node. We can't even move our ship.
Okay, we'll have to look for something in this room in order to get us back to our original time.
We have to reinforce the ship too.
Handcuff the girls and show 'em around. There's a facility we haven't gone to. You gotta check it out.
Here to help you. Just calm down. Look, I have to make sure you don't escape. Trust me.
อ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ยตกหญิงได้แล้วคนหนึ่งอ่ะ ตกหญิงคนนั้นละมึงคนหนึ่งไอ้เหี้ย อ่ะไปคุยกับมันใหม่ดิ โอเคไปตัดก่อนไอ้เหี้ยจะ30 นาทีละเกินมา10 นาทีไปตัด